Mix ก็คือ เอ่อจะ ลูกค้าก็ต้องเปิดเปิด gain ก่อน เปิด gain มาไว้ที่ อันนี้ gain เบส gain กลางเอาไว้ที่ศูนย์นะ เส้นเส้นตรงกลางเนี่ยลูกค้าเอาไว้ที่ศูนย์ลูกค้าไม่ต้องไปเปิดหมดเลยนะเปิดหมดเดี๋ยวมันวิ่งมันแรงนะสัญญาณมันแรงเอาไว้ที่ตรงระดับศูนย์เบสเหมือนกันนะ gain หนักตัวนี้นะเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วลูกค้าก็ มาปรับ ปุ่มแดงๆเนี่ยไว้ตรงกลางให้หมดนะเอาไว้ตรงกลาง อันนี้ก็เอฟเฟกนะเป็นตัวเอฟเฟกเป็นตัวเอฟเฟกของลายนี้ลูกค้าไว้ที่ตรงตรงกลางเลยแบบที่ต้อยปรับไว้ตรงเที่ยงตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราปิดไว้เพราะว่าเป็นเป็นพวกงานมอนิเตอร์เขาใช้กันเราไม่ได้ใช้เราปิดไว้นะลูกค้าปรับให้ได้แค่นี้ก่อน ปรับให้ได้แค่นี้ก่อนปั๊บตอนนี้ลูกค้าก็ มาใช้ไมค์ แถวเนี้ย แถวนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น จะเป็นจะเป็นปรับเอฟเฟกต์เอฟเฟก